ท่านนายกไม่ได้มากดดันอะไรเลยครับ ไม่มีอะไรครับ ไม่มีอะไรแล้วครับก็ผมเห็นตัวเลขเศรษฐกิจที่ออกมามันค่อนข้างจะ ต่ำกว่าที่คาดไว้นะครับแล้วก็ดูตัวเลขของ ตัว SML กับตัว NPL แล้วก็น่าเป็นห่วงก็เลยคิดว่า น่าจะต้อง พูดคุยเรื่องนี้กับทางธนาคารแห่งประเทศไทยนั่นเองครับ ก็มีแค่นี้ครับจริงๆแล้ว
เห็นว่าท่านเลขาเองเคยได้คุยกับทางผู้ว่าแล้วเหมือนกันใช่ไหมครับ
ก่อนหน้านั้นเคยคุยกันแต่ว่าก็ไม่ได้คุยกันจริงจังนะเพราะตัวเลขผมยังไม่มีในมือ นะครับตัวเลขเศรษฐกิจยังไม่ออกก็เลย ยังไม่ได้ พูดคุยกันจริงจังนักนะครับแต่ว่าตอนนั้นก็เรียนท่านไปว่า น่าจะลองพิจารณาดูเท่านั้นเองนะครับ
หลังจากนี้จะมีการพูดคุยกับผู้ว่าแบงก์ชาติอย่างเป็นทางการไหมครับ
จริงๆก็พูดคุยกันตลอดนะครับก็เดี๋ยวก็คงมีการคุยกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างครับอันนี้ต้องเข้าใจทางธนาคารแห่งประเทศไทยด้วยนะครับเพราะว่า ตัวท่านผู้ว่าเองเนี่ยก็ต้องเรียนว่าในคณะกรรมการการเงินเนี่ยท่านผู้ว่าเป็นประธานใช่ไหมครับ ก็มีกรรมการอีกหลายท่านนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็ต้องอาศัยการพูดคุยกันในคณะกรรมการการเงินด้วยนะครับตรงอันนี้ก็ต้องอยู่ที่ตัวคณะกรรมการการเงินครับ
คิดว่ากนง.ควรจะมีการเรียกประชุมนัดพิเศษไหมครับ
อันนี้ผมไม่มีความเห็นเรื่องนี้ครับก็อันนี้แล้วแต่ว่า
เรื่องการลดดอกเบี้ย
จะคณะกรรมการการเงินจะเป็นผู้พิจารณาครับ
แต่ทางสภาพัฒน์เองก็คือยืนยันคืออยากให้ช่วยลดดอกเบี้ยใช่ไหมเป็นทางมาตรการทางการเงินทางเดียวใช่ไหม
จริงๆผมอยากให้พิจารณาเรื่องมาตรการทางการเงินนะครับที่ผมเรียนไปเมื่อวานก็คือว่า เรื่องมาตรการทางการเงินเนี่ยมันไม่ใช่มีแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวมันมีเรื่องอื่นด้วยนะครับ ก็น่าจะพิจารณาดูด้วยว่าจะทำยังไงนะครับเพราะว่า เรื่องหนี้ครัวเรือนเรื่องอะไรพวกนี้ก็เป็นปัญหาสำคัญเหมือนกันครับ
ท่านเลขาไม่ได้ถูกกดดันจากนายกให้ออกมาพูดเรื่องการลดดอกเบี้ยใช่ไหมครับ
อ๋อไม่ครับไม่ได้ ท่านนายกไม่ได้มากดดันอะไรเลยครับจริงๆคือผมเห็นตัวเลขแล้วผมก็เลยคิดว่าอันเนี้ย ก็น่าจะลองพิจารณาดูเท่านั้นเองครับเรื่องเกี่ยวกับมาตรการทางการเงินนะครับ ครับ ก็แค่นี้นะครับขอบคุณครับ
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ